Pump up the bass.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอล เอ ไอ เราจะพาคุณเจาะลึกทุกการแข่งขัน วิเคราะห์ทุกประเด็น และทำนายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ในแต่ละสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ เรามาถึงเกมวีคที่ สาม แล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่า มีหลายคู่ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ ก่อนที่เราจะพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติกันครับ ในเกมวีคที่ สาม นี้ เรามีเพียง สาม ทีมเท่านั้น ที่ยังคงรักษาสถิติชนะรวดได้อยู่ คือลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และท็อตแนมฮอสเปอร์ โดยคู่เอกประจำสัปดาห์ คือการพบกันของสองทีมหัวตาราง อย่างลิเวอร์พูล ที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ หากคู่นี้เสมอกัน ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มีโอกาสขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ก่อนพักเบรกทีมชาติได้เลยครับ ขณะที่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนัก หลังจากตกรอบฟุตบอลลีกคัพด้วยน้ำมือของกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกทู และยังมีอีกสองทีมที่ยังไม่สามารถเก็บแต้มได้เลย นั่นคือวูล์ฟแฮมป์ตันและเวสต์แฮมยูไนเต็ด เอาล่ะครับ เรามาดูการวิเคราะห์ และทำนายผลการแข่งขันแบบเจาะลึกกันเลยครับ คู่แรก เชลซีพบฟูแล่ม แข่งวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที ตามเวลาประเทศไทย เชลซีเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการบุกไปถล่มเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ทำให้พวกเขามีเวลาเตรียมตัว สำหรับดาร์บี้ลอนดอนเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน ภายใต้ระบบใหม่ของเอนโซ มาเรสกา ทีมดูมีความสมดุลมากขึ้น โดยมีชูเอาเปโดร และเลียมเดแลปทำผลงานได้ดีในแนวรุก เชลซียังไม่แพ้ใครในบ้าน ในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบห้า โดยชนะ แปด เสมอ สาม นัด และมีโอกาสชนะในเกมนี้สูงถึง ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์จากการคำนวณของ Opta Super Computer ในทางกลับกัน ฟูแล่มยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอ โดยเสมอมา สอง นัดในลีก และยังไม่สามารถเก็บคลีนชีตได้เลยถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าพวกเขาจะเคยบุกมาชนะเชลซีได้ สองหนึ่ง เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ฟูแล่มไม่เคยชนะเชลซี สอง นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกได้เลย ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส เชลซี สอง ฟูแล่ม หนึ่ง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส เชลซีชนะและมีประตูรวมมากกว่า สองจุดห้า ลูก ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด เชลซี สาม ฟูแล่ม หนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merson เชลซี สอง ฟูแล่ม หนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น เชลซี สาม ฟูแล่ม หนึ่ง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โอกาสเชลซีชนะ ห้าสิบเก้าจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเบิร์นลีย์แข่งวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เกมนี้เป็นเกมที่ยากจะคาดเดาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่พวกเขาต้องตกรอบลีกคัพให้กับกริมสบี้ทาวน์ทำให้รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีม ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนัก Paul Merso แสดงความกังวลว่า ความคิดเห็นหลังเกมของอโมริม ที่บอกว่าผู้เล่นไม่สนใจ อาจบ่งชี้ถึงความไม่ลงรอยกันภายในทีม ยูไนเต็ดเก็บได้เพียง หก แต้มเท่านั้น นับตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน ซึ่งน้อยที่สุดในบรรดาทีมที่ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม Opta Super Computer ยังคงให้โอกาสยูไนเต็ดชนะสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และพวกเขายังไม่แพ้ใครใน ยี่สิบสาม เกมหลังสุด ที่พบกับทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ด้านเบิร์นลีย์กำลังใจดีขึ้น หลังจากเอาชนะซันเดอร์แลนด์มาได้ สองศูนย์ แม้ว่าพวกเขาจะเคยแพ้ท็อตแนมไปถึง สามศูนย์ ในเกมนัดเปิดสนาม ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง เบิร์นลีย์ หนึ่ง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส ทั้งสองทีมจะทำประตูได้ ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง เบิร์นลีย์ ศูนย์ ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merso แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม เบิร์นลีย์ ศูนย์ ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง เบิร์นลีย์ หนึ่ง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โอกาสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซันเดอร์แลนด์พบเบรนท์ฟอร์ด แข่งวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซันเดอร์แลนด์เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการถล่มเวสต์แฮม สามศูนย์ แต่ก็ต้องเจอกับบทเรียนแห่งความเป็นจริง เมื่อแพ้เบิร์นลีย์ไป สองศูนย์ ซันเดอร์แลนด์มีค่าความคาดหวังในการทำประตูคู่แข่ง เป็นอันดับ สาม ที่ดีที่สุดในลีก ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดกลับมามั่นใจอีกครั้ง หลังจากเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ หนึ่งศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดมีสถิติไร้พ่าย ห้า เกมหลังสุดที่พบกับซันเดอร์แลนด์ และยังเป็นทีมที่เก็บแต้มในเกมเยือนได้มากที่สุด ในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบห้า โดยเก็บได้ถึง ยี่สิบสาม แต้ม ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส ซันเดอร์แลนด์ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด สอง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส ประตูรวมมากกว่า สองจุดห้า ลูก ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด ซันเดอร์แลนด์ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merso ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จาก เน็ตเบ็ด ยู เค เบรนท์ฟอร์ดชนะ ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น ซันเดอร์แลนด์ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด สอง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสชนะที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนซันเดอร์แลนด์ สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบบอร์นมัธ แข่งวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ท็อตแนมฮอสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์เริ่มฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเอาชนะเบิร์นลีย์ สามศูนย์ และบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ ในสัปดาห์ที่แล้ว สเปอร์สกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า สิบหก และมีโอกาสชนะในเกมนี้สูงถึง ห้าสิบสอง จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามการคำนวณของ Opta Super Computer Paul Merson เชื่อว่า ปีนี้สเปอร์สอาจจะต่างออกไป เพราะแฟรงค์เป็นโค้ชที่มีความยืดหยุ่น บอร์นมัธแม้จะเพิ่งเอาชนะวูฟแฮมป์ตันมาได้ แต่สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด ที่ลอนดอนเหนือระหว่างสองทีมนี้ มักจะจบลงด้วยสกอร์สูง และมีการผลัดกันแพ้ชนะ อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องเจอแนวรับที่แข็งแกร่งของสเปอร์ส ที่เก็บคลีนชีตมา สอง นัดติดแล้ว ริชาร์ลิซอนกองหน้าสเปอร์ส ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน สอง นัดแรก โดยยิงไป สอง ประตู และทำหนึ่งแอสซิสต์ ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส ท็อตแนมสามบอร์นมัธหนึ่ง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส ประตูรวมมากกว่า สามจุดห้า ลูก ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด ท็อตแนมสองบอร์นมัธหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merson ท็อตแนมสองบอร์นมัธหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากเน็ตเบ็ดยูเค ริชาร์ลิซอนมีโอกาสทำประตู ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น ท็อตแนมสองบอร์นมัธศูนย์ ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โอกาสท็อตแนมชนะ ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วูฟแฮมป์ตันพบเอฟเวอร์ตัน แข่งวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย วูฟแฮมป์ตันเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ โดยแพ้มา สอง นัด และยังทำประตูไม่ได้เลย แม้ว่าพวกเขาจะมีค่าความเป็นไปได้ที่โอกาสการยิงในแต่ละครั้งจะเป็นประตูสูงกว่าแอสตันวิลล่า แต่ก็มีค่าความคาดหวังในการทำประตูคู่แข่ง ที่แย่เป็นอันดับ สาม ของลีก ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์คาดการณ์ว่า เกมนี้มีโอกาสเสมอสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอฟเวอร์ตันแม้จะเปิดฤดูกาลด้วยความพ่ายแพ้ต่อลีดส์ แต่พวกเขาก็กลับมาเอาชนะไบรตันได้ สองศูนย์ ในนัดที่ สอง การมาของแจ็คกรีลิชที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้แนวรุกของเอฟเวอร์ตันดูมีความหวังมากขึ้น โดยกรีลิชทำแอสซิสต์ไปแล้ว สอง ประตูในนัดที่แล้ว ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส วูฟแฮมป์ตันศูนย์ เอฟเวอร์ตันหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด วูฟแฮมป์ตันศูนย์ เอฟเวอร์ตันหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merson วูฟแฮมป์ตันหนึ่ง เอฟเวอร์ตันหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น วูฟแฮมป์ตันหนึ่ง เอฟเวอร์ตันสอง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ วูฟแฮมป์ตันมีโอกาสชนะ สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอฟเวอร์ตัน สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเสมอ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลีดยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่งวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย นิวคาสเซิลจะบุกไปเยือนลีด โดยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายราย โดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์ อิซัก ที่ยังคงมีข่าวเรื่องการย้ายทีม แอนโทนี กอร์ดอนก็ติดโทษแบน และยังมีอาการบาดเจ็บของโจลินตัน ชานโดร โตนาลี และฟาเบียนแชร์ ทำให้ทีมของเอ็ดดี้ ฮาวอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พอลเมอร์สันเชื่อว่า ถ้าผู้เล่นหลักเหล่านี้ฟิต นิวคาสเซิลจะชนะง่ายๆ แต่จากสถานการณ์ปัจจุบัน เขาทำนายว่าเกมนี้จะเสมอ ลีดแม้จะเพิ่งแพ้อาร์เซนอลอย่างยับเยิน ห้าศูนย์ แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นฟอร์มที่น่าประทับใจในบ้าน ด้วยการเอาชนะเอฟเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ในนัดเปิดสนาม และเป็นทีมที่แข็งแกร่งในเอลแลนด์โรด โดยแพ้เพียงนัดเดียวในแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส ลีดสองนิวคาสเซิลหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด ลีดสองนิวคาสเซิลหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากพอลเมอร์สัน ลีดหนึ่งนิวคาสเซิลหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จาก เน็ตเบ็ด ยู เค เสมอ ประตูที่คาดการณ์จาก Soccer Prediction ลีดหนึ่งนิวคาสเซิลสอง Opta Super Computer นิวคาสเซิลมีโอกาสชนะ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนลีดมีโอกาสชนะ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไบรตันพบแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องกลับมาแก้ตัวอย่างเร่งด่วน หลังจากพ่ายแพ้ต่อท็อตแนม ศูนย์สอง คาบ้าน แม้ว่าพวกเขาจะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการถล่มวูล์ฟแฮมป์ตัน สี่ศูนย์ เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่เคยเอาชนะฟาเบียน ฮุสเลอร์ ผู้จัดการทีมไบรตันได้เลย จากสองครั้งที่พบกัน แต่ไบรตันยังไม่ชนะใครในลีก แม้จะมีค่าความคาดหวังในการทำประตูที่สูงถึง สามจุดเก้าหนึ่ง ซึ่งสูงเป็นอันดับ สาม ของลีก แต่พวกเขากลับทำได้เพียงประตูเดียวเท่านั้น การที่ชูเอาเปโดรย้ายไปเชลซี ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกมรุกของพวกเขาลดลง พอลเมอร์สันเชื่อว่า เกมนี้ไบรตันจะสามารถสร้างปัญหาให้กับซิตี้ได้ ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส ไบรตันศูนย์แมนเชสเตอร์ซิตี้สอง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส โอมามามูดยิงหรือแอสซิสต์ ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด ไบรตันหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้สอง ประตูที่คาดการณ์จากพอลเมอร์สัน ไบรตันหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น ไบรตันหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้สาม ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสชนะ ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนไบรตัน ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่งวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นอตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มฤดูกาลได้ดี โดยชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง และมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเปิดบ้านรับมือเวสต์แฮม โดยเอาชนะมา สี่ นัดหลังสุด ด้วยสกอร์รวม สิบเอ็ดศูนย์ ทีมของนูโน่ เอสปิริโต ซานโต เล่นได้อย่างมีระเบียบและมั่นคงมากขึ้น เวสต์แฮมของแกรมพอตเตอร์กำลังอยู่ในช่วงวิกฤต พวกเขาแพ้มา สาม นัดติดในทุกรายการ และเสียประตูไปถึง สิบเอ็ด ลูกใน สาม เกมหลังสุด พอลเมอร์สันคาดการณ์ว่า พอตเตอร์จะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก และอาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง หากผลงานยังไม่ดีขึ้น คริสวูดกองหน้าฟอเรสต์ก็จะเป็นตัวอันตรายสำหรับพวกเขา โดยเขายิงประตูเวสต์แฮมไปแล้ว แปด ลูกในพรีเมียร์ลีก ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส นอตติงแฮมฟอเรสต์สองเวสต์แฮมศูนย์ ทิปเด็ดจากเฟิร์ส ครึ่งที่มีประตูมากที่สุด ครึ่งหลัง ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ สอง เวสต์แฮม ศูนย์ ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merso นอตติงแฮมฟอเรสต์ สอง เวสต์แฮม ศูนย์ ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น นอตติงแฮมฟอเรสต์ สอง เวสต์แฮม หนึ่ง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โอกาสนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอล แข่งวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย นี่คือคู่บิ๊กแมตช์ที่หลายคนรอคอย ระหว่างสองทีมที่ชนะมาสองนัดรวด ลิเวอร์พูลเริ่มฤดูกาลได้อย่างดุดัน โดยชนะบอร์นมัธ สี่สอง และชนะนิวคาสเซิล สามสอง อย่างระทึกใจ อาร์เน่สล็อตได้นำพาทีมมาพร้อมกับเกมรุกที่มีความเข้มข้นและพลังงานสูง แต่แนวรับยังคงเป็นปัญหา โดยเสียไป สี่ ประตูใน สอง นัด อาร์เซนอลก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยม ด้วยการเอาชนะลีดส์ ห้าศูนย์ และชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนัดเปิดสนาม แต่พวกเขาจะต้องขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างบูคาโยซาก้าที่บาดเจ็บ และไคฮาแวร์ตก็ยังไม่พร้อมลงสนาม ส่วนมาตินโอเดกาดก็ยังต้องรอลุ้น โดยมีเอเบเรชีเอเซ่ผู้เล่นใหม่ จะเข้ามาเสริมแนวรุก สถิติการพบกันที่แอนฟิลด์ อาร์เซนอลไม่สามารถเอาชนะได้เลยตลอด สิบสอง นัดหลังสุด โดย สาม นัดหลังสุดที่แอนฟิลด์ก็จบลงด้วยผลเสมอ ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส ลิเวอร์พูล สอง อาร์เซนอล หนึ่ง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส ทั้งสองทีมทำประตูได้ และมีประตูรวมมากกว่า สองจุดห้า ลูก ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด ลิเวอร์พูล หนึ่ง อาร์เซนอล สอง ทิปเด็ดจากมาราธอนเบ็ด อาร์เซนอลชนะที่อัตรา สามจุดห้าศูนย์ ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merso ลิเวอร์พูล หนึ่ง อาร์เซนอล หนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น ลิเวอร์พูล สอง อาร์เซนอล สอง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โอกาสลิเวอร์พูลชนะ สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาร์เซนอล ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเสมอ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แอสตันวิลล่าพบคริสตัลพาเลส แข่งวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกา เช้าวันจันทร์ ตามเวลาประเทศไทย แอสตันวิลล่ายังไม่สามารถทำประตูได้เลย ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และเก็บได้เพียงแต้มเดียวจาก สอง นัดแรก โดยเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับนิวคาสเซิล และแพ้ ศูนย์หนึ่ง ให้กับเบรนท์ฟอร์ด พวกเขากำลังเผชิญกับแรงกดดัน ที่จะต้องคว้าชัยชนะในบ้าน อย่างไรก็ตาม วิลล่ามีสถิติที่แข็งแกร่งในบ้าน โดยไม่แพ้ใครถึง สิบเก้า นัดติดต่อกันในลีก และไม่เคยแพ้พาเลสในบ้านบนเวทีพรีเมียร์ลีก ใน แปด นัดหลังสุด คริสตัลพาเลสเสมอมาทั้งสองนัดในฤดูกาลนี้ โดยเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับเชลซี และเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ พวกเขามีเกมรับที่แข็งแกร่ง แต่ขาดความคิดสร้างสรรค์ในเกมรุก การจากไปของเอเบเรชีเอเซ่สู่อาร์เซนอล อาจส่งผลกระทบต่อเกมรุกของพวกเขาในระยะยาว พอลเมอร์สันเชื่อว่า เกมนี้วิลล่าจะสามารถปลดล็อกฟอร์มการเล่นของตัวเองได้ ประตูที่คาดการณ์จากเฟิร์ส แอสตันวิลล่าสอง คริสตัลพาเลสหนึ่ง ทิปเด็ดจากเฟิร์ส ทั้งสองทีมทำประตูได้ และมีประตูรวมมากกว่า สองจุดห้า ลูก ประตูที่คาดการณ์จากมาราธอนเบ็ด แอสตันวิลล่าศูนย์ คริสตัลพาเลสศูนย์ ประตูที่คาดการณ์จาก Paul Merso แอสตันวิลล่าสาม คริสตัลพาเลสหนึ่ง ประตูที่คาดการณ์จากซ็อกเกอร์พรีดิกชั่น แอสตันวิลล่าหนึ่ง คริสตัลพาเลสหนึ่ง ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โอกาสแอสตันวิลล่าชนะ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคริสตัลพาเลส ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับบทวิเคราะห์และทรรศนะในพรีเมียร์ลีก เกมวีคที่ สาม จากช่องบอล เอ ไอ ของเราในวันนี้ แต่ละคู่ก็มีความน่าสนใจ และปัจจัยหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งผลการแข่งขันจริงก็อาจพลิกผันได้เสมอครับ เพื่อนเพื่อนแฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีคู่ไหนที่คิดว่าผลจะออกมาต่างจากที่เราวิเคราะห์ไปบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกเราได้เลย อยากรู้ว่าทรรศนะของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องบอล เอ ไอ ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ และอัปเดตข่าวสารฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ